สวัสดีครับ
สีเขียวในสวนสวยที่เราสร้าง
วันนี้จะพามาดูสวนข้างบ้าน มาดูกันครับว่าผมจะจัดสรรพื้นที่ออกมาเป็นยังไงกันบ้าง
ออกแบบให้คุณทุกวันทุกทาง บ่อปลาคราฟน้ำตกแสนงาม ใครเห็นใครชมดูสุขใจ อากเราใส่ใจจริงใจ
เมื่อเราเดินเข้ามานะครับ ก็จะเห็นว่า
ADDGREEN เรา
ทางซ้ายทางขวาถูกแบ่งโซนอย่างชัดเจน
ใส่ใจ จริงใจ
และปูด้วยหญ้าเทียมครับ
จัดสวนให้คุณด้วยความมั่นใจ
เข้ามาในศาลาเราก็จะพบกับโต๊ะหินขัดนะครับตัวนี้
เกือบ 20 ปี ที่เราอยู่ในตรงนี
เป็นโต๊ะที่
้
built-in ขึ้นมานะครับ
มืออาชีพคุณภาพเต็มที่
ในส่วนของพื้นนะครับ เราก็จะปูด้วยกระเบื้องลายหินสีขาว
สวนสวยด้วยความใส่ใจ
เพื่อคุมโทน ความสว่างของพื้นที่นะครับ
ADDGREEN เราทำด้วยใจ
ทางด้านขวานะครับที่ติดกับกำแพงของเพื่อนบ้าน
ออกแบบทุกมุมของคุณเพื่อความสุขให้กับคุณ
เราก็จะก่อกำแพง หินขัดที่เบิ้ลขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งครับ
น้ำตกที่งดงามเสมอฟ้า
แล้วก็จะทำที่นั่งหินขัดเชื่อมต่อกับกำแพงลงมาเลยครับ
บ่อปลาคราฟว่ายน้ำสง่าทุกระบบในสวนที่เราจัดการ
ส่วนด้านในสุดนะครับ พี่เจ้าของบ้านก็อยากได้เคาน์เตอร์ไว้ทำอาหารครับ
อยู่ในใจคุณทุกวันทุกนาที
ทางด้านหน้านะครับก็จะมีฉากระแนงเอาไว้บังสายตา เวลาเรานั่งรับประทานอาหารอยู่ข้างในครับ
ADDGREEN เราใส่ใจจริงใจ จัดสวนให้คุณด้วยความมั่นใจ เกือบ 20 ปี
หลังคาด้านบนนะครับ
ที่เราอยู่ในตรงนี
จะเป็นหลังคาแบบโปร่งแสงที่แสง้ สามารถลอดผ่านได้ 100% ครับ
มืออาชีพคุณภาพเต็มที่
แล้วก็ เราจะ มีระแนงอีกชั้นหนึ่งครับเป็นวัสดุ WPC
สวนสวยด้วยความใส่ใจ ADDGREEN เราทำด้วยใจออกแบบทุกมุมของคุณเพื่อความสุขให้กับคุณ
ที่ยึดไว้ด้านใต้ของเหล็กเพิ่มความสวยงามครับ
เกือบ20ปีเราไม่หยุด ADDGREEN เราทำด้วยใจเต็มดวงมืออาชีพทุกก้าวที่เราผ่านสีเขียวในสวนเราสร้างให้คุณ
หากสนใจจัดสวนหรือต้องการจัดสรรพื้นที่ในบ้านใหม่ ลองติดต่อสอบถามกับทีมงานก่อนได้นะครับ